สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงมือถืออีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Nokia C1 นะครับ หรือ C1 นั่นเอง มีอะไรบ้างติดตามครับ ในส่วนของหน้าจอที่ให้มานะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็น IPS Display ขนาดอยู่ที่ 5.45 นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ 480 x 960 พิกเซล มี 16 ล้านสี อัตราส่วนจะอยู่ที่ 18:9 นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเครื่องจะอยู่ที่ 155 กรัม ใช้ชิปประมวลผลนะครับ เป็น Quad Core 1.3 จิก ตัวนี้ให้แรมมาแค่ 1 นะครับ และรอมมา 16 ตัวนี้สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด 64 จิกด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ 2 ซิม ตัวนี้เป็นเครือข่าย 3G มีวิทยุ FM ให้ ส่วนกล้องที่ให้มานะครับ กล้องหลัง 1 ตัว 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ตัวนี้มีไฟแฟลชแถมมาให้ที่เห็นมี 2 เบ้า นึกว่า 2 กล้องใช่ไหมแต่จริงๆมีกล้องเดียว แล้วก็ไฟแฟลชอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้บันทึกวิดีโอได้ 720p นะครับ 30 เฟรม แล้วกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซล มีไฟแฟลชเหมือนกัน กล้องหน้าก็มีไฟแฟลชนะ แล้วก็บันทึกได้ 720p 30 เฟรมเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ที่ให้มาอยู่ที่ 2,500 มิลลิแอมป์เฮ้ยทำไมมันดูน้อยจัง จริงๆ แล้วตัวนี้มันเป็น Android 9 Pie นะครับ เป็นรุ่นของ Go ตัวนี้จะแบตอึดอยู่แล้ว มันค่อนข้างกินไฟน้อย ตัวนี้ไม่รองรับชาร์จเร็วนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบถอดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จนะครับ เป็น micro USB ด้วย ส่วนสีตัวเครื่องนะครับ จะให้มาทั้งหมด 2 สี มีสีดำและสีแดงนะครับ ส่วนราคาที่คาดการณ์ว่าจะเข้าไทย หรือว่าตอนนี้ได้เปิดตัวไปแล้วด้วยใน Lazada Shopee อะไรเงี้ย ราคาจะอยู่ประมาณที่1,800นะครับ ถ้าท่านชอบข่าวสารของเรา รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ